สุขภาพดีกับ เคยูเนิรส ตอนการฉีดวัคซีนปลอดภัยหรือไม่ วัคซีนที่ผลิตขึ้นมาจะต้องผ่านการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยจนมั่นใจได้ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งมักต้องใช้เวลาหลายปีในการทดลองขั้นต่างๆ จนกว่าจะได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกค่ะ ทั้งยังเป็นการติดตามผลข้างเคียงจากการใช้วัคซีนนั้นๆ อย่างต่อเนื่องด้วย อย่างไรก็ตาม ในกรณีเกิดโรคระบาดรุนแรงที่ไม่เคยพบมาก่อน อาจมีการอนุมัติให้ใช้วัคซีนในกรณีฉุกเฉิน แต่วัคซีนเหล่านี้ก็ยังต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานทางความปลอดภัย และประสิทธิภาพในเบื้องต้นอยู่ดีนะคะ รวมทั้งการพิจารณาชั่งน้ำหนักอย่างถี่ถ้วนว่าการอนุมัติใช้ฉุกเฉินนี้จะมีประโยชน์ในการป้องกันมากกว่าความเสี่ยง หรืออันตรายที่จะเกิดจากการฉีดวัคซีนสำหรับอาการข้างเคียงหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนส่วนมากไม่รุนแรงและจะดีขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไป ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยในหลายวัคซีนคืออาการแดง บวม หรือปวดบริเวณที่ฉีดวัคซีนค่ะ ส่วนในทารกหรือเด็กเล็กอาจรู้สึกไม่ค่อยสบาย หรือมีไข้ต่ำประมาณ 1-2 วันนะคะ ทั้งนี้วัคซีนแต่ละชนิดมีประสิทธิภาพและระยะเวลาการป้องกันที่แตกต่างกัน วัคซีนบางโรคสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ตลอดชีวิต แต่วัคซีนบางโรคอาจมีประสิทธิภาพลดลงเมื่อเวลาผ่านไป จึงต้องฉีดกระตุ้นเป็นประจำตามกำหนดนะคะ เช่น วัคซีนบาดทะยักที่ควรฉีดกระตุ้นทุก 10 ปี หรือโรคที่เชื้อไวรัสจะเปลี่ยนสายพันธุ์ที่รุนแรงไปในแต่ละปี อย่างไข้หวัดใหญ่ที่ควรมีการฉีดวัคซีนป้องกันทุกปีค่ะ และนี่คือสุขภาพดีกับ เคยูเนิรส ในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ